สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกโยคะยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ โดยเฉพาะนะคะใครที่ปวดหลังปวดสะโพกปวดนะคะเอ็นร้อยหวายหรือว่าแฮมสตริงนะคะ ให้เรากางขาออกมาแบบนี้แล้วก็ค่อยๆนะคะ เดินมือไปด้านหน้าโยกลำตัวขึ้นลงซ้ายขวานะคะแบบความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าใครรู้สึกปวดร้าวมากๆก็ค่อยขยับแบบนี้นะคะ เดินมือไปด้านหน้าเลย หายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วก็วางคางหรือว่านะเดี๋ยวสักครู่เราก็จะวางหน้าผากติดพื้น กางมือทั้งสองมาแตะที่ปลายเท้ากดปลายเท้าไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออกมือประสานกันไปยืดไปด้านหน้า เราจะได้ทั้งนะคะหัวไหล่ด้านหน้านะยืดแขนฝ่ามือนะเอียงลำตัวซ้ายขวาท่านี้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้นะคะทดสอบว่านะคะ สะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อของคุณนะคะไม่นะคะเป็นโรคกระดูกทับเส้นใดๆนะคะ ยืดมือไปด้านหน้าแล้วก็ค่อยวางนะคะ หน้าท้องของเราติดกับพื้นนะคะ ค่อยๆนะคะกดนะคะสะโพกหรือว่าหน้าขาลงไป ใครปวดนะคะค่อยๆนะคะ ยืดแล้วก็ยืดลำตัวกลับคืนมา รับรองคุณจะมีความสุขมากๆและสุขภาพดีด้วยค่ะ